เอ้าปุ่นผู้เบากับพ่อผู้เบาเอ้ยผู้เบากับนอนอ่อนแล้วเออเออเออพูดอ่ะเออเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะเดินตามให้ทันแม่ยาที่ท่านบอนี่ผุ่นแม่ยาวันนี้ได้ควานคนใหม่นะคะเสกอิลิมาเจ๊ยังนั่นเจ๊ไพ่ตินั่นฮะเก็บพื้นติเออใหญ่คือกันนะโผดด้วยปุ่นไปแล้วเสกอิลิพาเขาบ้านอาดลาดมะใหญ่มาเองนะคะไม่ต้องห่วงเขาพาพี่แซมไปออกงานเด้เพิ่นเลยได้มาขี่เองพาออกกำลังกายนะคะพาเจเพิ่มออกกำลังกายสาวหลานนี่ก็ย่างออกกำลังกายคือกันจ้าสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะมาเจอเจอกันอีกครั้งเป็นเช่นเคยเหมือนเดิมนะคะในทุกๆวันนะคะเฮ้ยมาแตะใสนี่คือมานี่กลับบ้านเลยกาแฟไปเลยไปเลยได้ได้เวลาท่าแผลแล้วไปเออไปแล้วเน้นอัดลาดอัดลาดแล้วโอ้ผู้บ่าวบุญคองป้าดได้หอบอ่อยมาแตะทางใดเฮ้อออกกำลังกายต้องมีแนวเพิ่มพลังค่ะพุ่น <laughs> ว่าท่านหุ่นเน็บงา <laughs> ว่าท่านหุ่นเน็บงากับหอบเอาจังสั่นล่ะ <laughs> โอ้โหสมาชิกเต็มบ้านเลยเจ้เจ้าคือลูกหลานหลายเถะเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่เบิ่งพี่โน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 ่กับอันพี่บัวแม่พุ่นได้ผมใจหัวแล้วพุ่นเอ้ยสมาชิกเต็มบ้านเลยนะคะไปดำดินเบิ่งดำดินพี่แซมเลยไปดำดินพี่แซมเลยพุ่นเบิ่งพี่ชื่นยืนเล่นแม่เออมวนคักเลยโอ้โหเรามาเยี่ยมซุ้มเขียวกันนะคะเฮียเทพอลงเลยแม่เนาะป้าจะบอกนะว่ามีควานคนเดียวนี่เอาพี่บัวยางแน่ <laughs> เอาบ่ได้เอาบ่ได้ <laughs> พุ่นนอนอ่อนละพุ่นอยากให้ <laughs> อยากให้พี่เสกขี้ว่าสันพี่บัวว่า <laughs> เอื้อเล่นกันนะโน่นี่ถือกันดีคักโอ้ชายเพิ่มนะคะโอ้ชายเพิ่มเออบ่ห้องแต่ป้อเพิ่นบ่ห้องแม่เพิ่นมีหมู่หลายพุ่นเออ <laughs> สาวปีมาเยี่ยมผู้บ่าวนะคะมาเยี่ยมแม่ย่า เฮ้ย มาเยี่ยม อันป้าชื่น ฮึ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  เล็กสิฮักคือง่าสิฮักล่ะ คือมาคัดคักแท้พี่บัว เออ คึกขนาดคึกขนาด โอ้โอ้โอ้ยมาเบียดแม่จังได เออ <laughs> ดึกดินใส่พี่สิ <laughs> ขี้ดินไงงงวะ เออ โศกเข้าไปวานพึบ ไอ้ จืน ไอ้จืนก็จัดให้คือกัน เออ เออ พี่ชื่นนะมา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 ปียับเข้ามายับเข้ามายับเข้ามาหาพี่ เอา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 สิเทพอแล้วพี่น้องเอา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 แล้วเอาแล้ว สิเทพอแล้วเอาเอาเอา เออเสียงพี่เต่าไหม เอาปุ่นผู้เบากับพ่อผู้เบาเอ้ยผู้เบากับนอนอ่อนแล้วเออ เออ เออพูดอะ เออเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ เราดูมุมกว้างๆนะคะจะได้เห็นทุกเชือก เบ้ยผู้เบาแม่ผู้เบานอนอ่อนละพุ่น ผู้เบาอ่อนสาวแล้วเสียใจเด้อผู้สาวผ่านไปบ่ได้ <laughs> ผู้สาวผ่านบ่ได้บนอ่อนพิเศษ เบิ่ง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 เพิ่นอ่อนพิเศษพุ่นเพิ่นอ่อนพิเศษเบิ่งสิซุ่มให้เบิ่ง พุ่นพุ่นปิ่นความปิ่นง่ายอยู่อ่อนพิเศษเอ้า เอ้าวันนี้เรามาเยี่ยมโอ้ เรามาเยี่ยมซุ้มเขียวกันนะคะ เออจักสิหันไปทางไหนดอกพี่น้องเอ้ยนาโน่กับพ่อนาโน่มุนโอกโลกละพุ่น เออสาวง่าใหญ่ ผู้สาวง่าใหญ่นี่ นี่ มาเห็นผู้บ่าวเห็นอันแม่ย่าแม่ป้าละอยู่บ่เป็นแล้วบัดนี้ อยากเข้าไปเล่นให้เขาค่ะมันไปบ่ได้หรอกลูกควันเพิ่นบ่อยู่ บ่มีควันอยู่เลยมีแต่พิเศษ โอ้โห อย่าว่าผมหน้ามาหนู พุ่น เต็มหัวอาญะ <laughs> โยนมาให้ผู้สาวกินแน่นะ ไปข้างไว้ยังเทิงหัวพุ่นนะ นั่นแนมเห็นทางบ่ล่ะนั่นบัว เฮ้ยเฮ้ยนี่ เออเจก็จะแม่นเจพูนก็จะแม่นอ้วนพี่ตุพี่ตุย ทั้งเจพูนทั้งเจไผ่มีตาโตอ้วนๆเนาะพี่ปี มาเป็นลูกสะใภ้บ้านนี่คือสีพี่ตุพี่ตุยคือเพิ่นอยู่เนาะนี่เนาะ ฮะ ตึงเรื่องตึงเรื่องตึงเรื่องตึง น้องเพิ่มมีหมู่หลายบ่บ่ห้องบ่อีเลยค่ะ เพิ่มหน่อยเพิ่มน้อยนู่นนะคะเพิ่มน้อยนะคะเห็นแต่หัว <laughs> พุ่นเพื่ออะยกมือแกแดอยู่พุ่นเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปชื่นไปชื่นเฮ็ดหยัง เฮ้ยเฮ้ย ไปชื่นออกกำลังกาย เห็นแตะตูดเห็นแตะตูด <laughs> พี่บัวบอกมาใกล้ๆแน่นะ ปี มาใกล้ๆแน่นะว่าซั่น ผู้สาวมาหาอยู่ลำหล่อแต่ว่าเขาไปหาบ่ได้ ผู้สาวมาถึงบ้านแล้วเขาไปหาผู้บ่าวบ่ได้ ขั้นเนาะ นี่เอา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 เยอะเยอะมือออกบ่ได้ได้ อุ้มติดอยู่อุ้มติดอยู่ใส่ติดอยู่เฮียนนี่หรือเฮียนผุ่นก๋วยเตี๋ยวติ โอ้ยอ่อนซ่อนเด้นอขี้ดินหน้าหน้าบ้าน <laughs> ว่าของเงาคัก ว่าของเงาคักแล้วเพิ่นแน่คักกว่าเฮาอีก อยู่จ่อโลดเนาะระยะเผาขน <laughs> เออ วันนี้หนุ่มใหญ่เราไม่อยู่นะคะหนุ่มใหญ่ไปแห่งานนะคะ หนุ่มใหญ่ไปแห่งาน แน่แน่สิไปใส่สิปีนไปหาญาติไปบ่ได้เด้อญาไพ่เด้อนั่น เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยเล่นตาเจเพิ่มนี่กับเปิดเจพูนนี่กับพอแห้งแล้วพุ่นน้อยๆมื้อนั้นก็ได้เล่นน้ำเบิด <laughs> นั่นโนขาวออกหลอก <laughs> โนบอกหนูบ่ต้องเล่นหนูก็ขาวแล้วว่าซั่น สิไปใส่นี่เดิบกะเดิบนี่ฮะ สิไปใส่ สิไปใส่สิเคาะเฮียนให้เพิ่นติ ฮะ โอ้โอ้โอ้เหยียบก้อนดิน ไงทวนทวนอยู่นั่น เอางั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแม่แม่อย่าลืมนะคะหนึ่ง หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะคะเมนเข้ามาได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ เอาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็วๆเร็วๆไปบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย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 จ้าผู้บ่าวเดี๋ยวพอกันใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเพิ่มหน่อยไหมปุ่นปุ่น เฮ้ย